ราบนมัสการ ท่านพระครูทัศนียคุณากร ท่านเจ้า
เวรมณีสิกขาปะทังสั
สันติเกยังมุนีวรวะจนังสา
ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา
ปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะ อิโตทินนัง
ตัสสะภะคะวะโต อะระ
ตามวัตถุประสงค์ต่อไปครับ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานเจ้าหน้าที่ผู้บริหาร
ปริตวานเมตังสเม
ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีรับมอบเรือตรวจการชายฝั่งชุดเรือตอสองหกห้าจำนวนห้าลำในวันนี้ กองทัพเรือได้ว่าจ้างบริษัทมาซันจำกัด ต่อเรือตรวจการชายฝั่งจำนวนห้าลำ รองรับภารกิจของกองทัพเรือ ในการตรวจการตามแนวชายฝั่ง เพื่อสกัดกั้นและป้องกันการแทรกซึมทางทะเล การรักษากฎหมายในทะเลตามขอบเขตอำนาจหน้าที่ที่กองทัพเรือได้รับมอบหมาย โดยมีคุณลักษณะและขีดสมรรถนะที่สำคัญตามที่กองทัพเรือกำหนด กล่าวคือสามารถตรวจจับติดตามพิสูจน์ทราบเป้าผิวน้ำ ป้องกันตนเองจากเรือผิวน้ำและอากาศยานข้าศึกได้ตามขีดความสามารถของอาวุธประจำเรือ และปฏิบัติการได้ต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่ต้องรับการส่งกำลังบำรุงเพิ่มเติม ซึ่งจะช่วยให้การปฏิบัติการทางเรือของกองทัพเรือมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น การส่งมอบเรือตรวจการชายฝั่งทั้งห้าลำในวันนี้ แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จในการต่อเรือ และเรือได้ผ่านการทดสอบตามเกณฑ์ที่กองทัพเรือกำหนด อันเป็นผลมาจากความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานร่วมกัน ระหว่างคณะกรรมการบริหารโครงการ และบริษัทมาซันจำกัด ผมขอแสดงความชื่นชมและขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ ผมเชื่อมั่นว่าด้วยคุณลักษณะและขีดสมรรถนะของเรือตรวจการชายฝั่ง ชุดเรือตอสองหกห้าทั้งห้าลำนี้ จะเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของกองทัพเรือให้ประสบผลสำเร็จลุล่วงตามที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี
กราบนมัสการ ท่านพระครูทัศนียคุณากร ท่านเจ้าเป็นประธานประจำเรือค่ะ และเชิญธงราชนาวีขึ้นสู่เรือทั้งห้าลำค่ะ เมื่อกำลังพลประจำเรือแถวพร้อมที่บริเวณหัวเรือทั้งห้าลำแล้วนะคะ ท่านผู้บัญชาการกอง ชี้พลค่ะ
สูงสุดในการปฏิบัติภารกิจของกองทัพเรือ ให้ประสบผลสำเร็จตามที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี ในโอกาสนี้ผมขออังกฤษของพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์องค์บิดาของทหารเรือไทย ได้โปรดดลบันดาลให้กำลังพลทุกนายของเรือตรวจการชายฝั่ง ชุดเรือตอสองหกห้าทั้งห้าลำประสบแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง มีกำลัง